อันนี้เขาเอิ้นว่าเขียดน้อยพี่น้อง มันก็จะสีดมสีเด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 แบบนี้พี่น้องขา พี่น้องขา อุ้ย แซ่บ ลำมากเลยพี่น้องขา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะ พบกันอีกแล้วพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะกับเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์พี่น้องค่ะในช่วงเจ๊ต๊อกแต๊กกินแซ่บกินนัว พบกันอีกแล้วพี่น้องค่ะกับสาวเมืองอุบลคนงามสาวเมืองดอกบัวพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิบอกว่ามากินอาหารพื้นบ้านบ้านแต๊กนี้ด้วยค่ะ ลงทุนไปซื้อเขียดพี่น้องขาสิเว้าสู่ฟังเขียดน้อยบ้านเฮาแม่นพี่น้องขา เขียดน้อยบ้านเฮานะคะมันก็จะชี้ดมชี้เดชี้เดชี้เดค่ะพี่น้องขาเขาเอิ้นว่าเขียดช่วงนี้มันหนาฮ้อนพี่น้องขาเขียด ตำแจ่วพี่น้องขาตำแจ่วแบบ บ้านเฮาน่ะนะใส่หอมใส่ บักพริก หิวข้าวแห้งตอนนี้พี่น้องขาแล้วค่ะแบบยั่วๆแห้งหลายค่ะพี่น้องขากับมีผักพี่น้องต้มหน่อไม้ค่ะ ต้มหน่อไม้แบบบ้านเฮานะ แล้วก็ผักค่ะ พี่น้องขามา โอ้ย แซ่บ อันนี้บอกพี่ดิบพี่น้องขา อันนี้เขาเอิ้นว่าเขียดน้อยพี่น้อง มันก็จะสีดมสีเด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 แบบนี้พี่น้องขาเพราะว่า ผักชีลาวเหรอ หน่อไม้บ้านเขาก็กำลังปรุงพี่น้องขา อันนี้มาอื้อสมุก แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเรื่องหมกอันหมกเขียดไหม คือทอดย่ายหนู เฮ็ดกับข้าวแซ่บ อันนี้น่าเฮ็ดค่ะ ไปสอนมาพี่น้อง สีสันอาจจะบ่แซ่บปานใดเด้อพี่น้องค่ะแต่ว่าเลิศอยู่ คุณใจยางพาน พี่น้องเพิ่นว่าอาหารอีสานบ้านเฮาก็กินจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆนัวๆ บางคนก็ว่าเนาะ แกงใส่ผักติ๋วพี่น้อง ขอบคุณไอวิรัตเด้อค่ะหาเขียนมาให้ ขอกินจนอิ่มได้เลยบ่เนี่ย หนึ่งห่อผ่านไป อยู่บ้านเฮายามหน้านี่เพิ่นไต่เขียด แล้วก็สอนเอา สมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้องขา กินแบบนี้เลยหากินแบบนี้เลย ไต่กับบอกจับเขียดน้ำหวยม่วนขึ้นอย่างเนี่ย หัวหอมบัว อุ้ยแซ่บ อันนี้ว่าเดมี่ขายได้กับพี่น้องขากินอาหารแบบบานๆเฮาแกงเขียด เจ้านายนี่ก็เฮ็ดออก หน้าแรง ไกลไปไกลมากอะ อย่าลืมพี่น้อง บ่ได้เอิญมากินแกงเขียดเด้อเอิญมากินตำบักหุ่งร้านเจ๊ต๊อกแต๊ก บางคนก็ว่า ยายตอกแตกเจ้าก็กินแซ่บกินนัวแถมเออข่อยเป็นคนกินแซ่บกินนัวอีหลี แต่มันแซ่บ ข้าวเหนียวเนี่ยข้อยมักกินคัก เอาเขียดขึ้นนำ พี่น้องคะ อุ้ย แซ่บ ลำมากเลยพี่น้องค่ะ ส้มผักติ้ว มันก็สิแซ่บๆ ส่วนนี่กินเขียดพี่น้อง ขึ้นแบบนี้แล้วค่ะ จะมาเกิดมาได้ผู้งาม อยู่บ้านเฮามีหยังก็กินพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮามีหยังก็กินแบบนี้ล่ะ กินตามแบบตามมีตามเกิดพี่น้อง แต่ว่าอาหารนี่เลิศ สมองนี่เรียนเก่ง อีกห่อก็หมดแล้วค่ะ มันก็บอกบ่ได้เนาะ บ่แซ่บ บ่แซ่บ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือแบบ แซ่บ หายากเด้นี่ อันนี้นี่ หายากแฮงเด้อ เขียดนี่แพงนำ มากินผักติ้วแหม สอนแล้วก็ต้องเอามาลวกด้วยพี่น้อง ลวกแล้วก็ต้องมาล้างน้ำ อีกสักห่อเด้อ หิวแฮง ผักติ้วบ้านเฮา เขียดเหี่ย เสียดาย ห่อละไป ฮะ สำหรับไผคลิปนี้แล้วนะครับพี่น้องค่ะ ถูกอกถูกใจ อยากให้กินอาหารอีสานหยังบ้านเฮา ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เด้อพี่น้องค่ะ กดไลค์กดหัวใจให้กันและกันนะ กดกระดิ่งนำ แล้วก็ฝากเบิ่งกินด้วยค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปกินก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ แล่นๆ ค่ะ แล่นๆ ค่ะ